สวัสดีครับ World of Speed 9951ครับมาพบท่านอีกเช่นเคยครับวันนี้เราจะนำภาพการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบครับรายการ TOYO TIRES Racing Car Thailand สนามที่ 3 ครับณสนามพีระสกิจพัทยาครับรุ่น 47-2 กระบะล้วนๆครับแล้วก็ในรุ่นของ F2 F4 F5 ครับเรามาดูกระบะกันก่อนครับป้าย5นาทีขึ้นแล้วนี่ รถทั้งหมดเนี่ยโอ้โหในรุ่นนี้รถทั้งหมด32 คันเลยทีเดียวเต็มแพ็คเต็มแม็กเลยทีเดียว นี่ครับแข่งกันทั้งหมด 6 รอบสนามครับในรุ่นของ 47-2 เอาและเปิดเกมขึ้นมาไฟแดงดับขึ้นมาเปิดเกมขึ้นมา 2 3 4 ใครเอ่ยจักรพันธ์วรรณรัตน์ครับ ขึ้นนำเป็นเจ้าฝูงมาโดยมีรถหมายเลข300 300นี่อาทิศักดิ์แก้วดีครับรุ่นคัส4คัส4กับคัส Open โอ้โหหลายคัสด้วยกันเข้ามารวมกันอยู่ตรงนี้ครับในรุ่นของ Open class A class B class C Junior New 75 รุ่นแข่งรวมครับ เรามาดูกันนะครับเรามาดู overall ดีกว่าครับแบ่งคลาสกับเอาว่าทีหลังแข่งจบค่อยว่ากัน สนามนี้ยังเป็นของรถหมายเลข234ครับจักรพันธ์วรรณรัตน์ครับคันนี้นี่อีซูซูคันสีเขียวๆนี่โอ้โห 2-1 เบียดติดขึ้นมาพนพงษ์ภูมิมา อยู่รุ่นเดียวกันในรุ่นของ Open 1 2 3 4ครับมีหมายเลข300 class 4ครับ300 class 4โอ้โหขยับขึ้นมาอยู่ที่3แล้วคลาส4ครับตอนนี้โอ้ยมาอยู่ที่3ครับติดตัวนี้ที่4นี่อันดับที่4จะเป็นของใคร498นรงกรเจริญรักครับในรุ่นของ Open ตอนนี้ Open 3คันก็อยู่ตรงหัวครับ1 2 3 4นี่มีตัวสอดแทรกคลาส4มา1คันครับหมายเลข300นี่ก็อดิศักดิ์แก้วดีลงหลอกหรือเปล่ามาลงหลอกคลาส4หรือเปล่าลงมาตีนนิ่มคลาส4หรือเปล่าดูฝีไม้ลายมือเนี่ยโอ้โห เอารอบแรกนี่ธงเขียวยังโบกสะบัดอยู่1กับ2เอามีชนครับ32กับ300ครับโอ้โห32ครับวิทยาบุญซ้ำครับไปเปะกับรถหมายเลข300ครับอดิศักดิ์แก้วดี SC ออกครับโอ้โห เอาและ SC ออกเนี่ย เคลียร์ต้องเคลียร์ track ครับเคลียร์ track เอากันใหม่ครับตอนนี้ครับเริ่มขึ้นมาใหม่แล้วครับ2 3 4ยังเป็นผู้นำ แล้วก็หมายเลข2 1พลพงษ์ภูมิมาอย่างไล่บีครับ1กับ2นี่อันดึกกับ2ก็อมรยนต์กลการเป็นผู้นำ <laughs> เฮ้ย ยังเหนียวยังเหนียวอยู่ครับจักรพันธ์6 รอบสนามเท่านั้นครับรถรุ่นนี้ถือว่าเป็นมือใหม่ๆครับมากรอบไม่ดีครับเดี๋ยวหลุดครับ <laughs> เดี๋ยวหลุดครับเอารอบน้อยๆไปก่อนโอ้ยพ่นออกมาเต็มหน้าจอเลยทีเดียวหมายเลข21นี่ ภานุพงษ์ภูมิมา เข้า S1 ครับสาดยาวๆขึ้นมายิงตรงมา S2 เวียงซ้ายเวียงซ้ายเวียงซ้ายเป็นขวาอ้าวต้องชะลอแล้วครับต้องชะลอครับต้องชะลอครับนี่ยังอยู่ตรงนี้ครับหมายเลข300ครับ อิทธิศักดิ์แก้วดียังอยู่ครับธงเหลืองหักคู่อย่างนี้ SC ออกครับ น่า SC ออกแล้วได้ห้ามแซงครับธงเหลือง ธงเหลืองต้องขึ้นรอบสนามพร้อมป้าย SC รถทุกคันห้ามแซงอย่าห้าวอย่าห้าวเบาเบาไอ้น้องโอ้โห 383นั้นโดนเข้าไปสลายุทธ พอรามันครับในรุ่นของนิวเจนนี่ครับหลุดเองครับเบรกเอากระแพงมาที่ตั้งครับบังเข้าไป โอ้เบรกยังไงวะล้อยังหมุนอยู่เอ้ยเบรกมันต้องล้อตายนะครับเหลืองคู่แล้วครับไป SC ออกครับนี่ครับ แสดงว่าให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เคลียร์รถ หมายเลข300อิทธิศักดิ์แก้วดีก่อนครับยังไม่ปล่อยเลยครับ อ้าวรับแจ้งมาว่า เคลียร์เรียบร้อยเรียบร้อยหน้ารอบนี้น่าจะปล่อยครับแล้วพอ SC เข้า pit ไปแล้วนี่จะแซงได้ก็เมื่อหลังเส้นสตาร์ทเท่านั้นครับใครแซงก่อนเส้นสตาร์ทก็ถือว่า jump start อีกนะครับเนี่ยต้องรู้กติกานะครับต้องรู้กติกา เอาละ ว่ายังไง SC จะเข้าแล้วครับตอนนี้นี่ทุกๆคันต้องเรียงครับเรียงแถวกระดานเรียงหนึ่งมาครับ single line อ้าวพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
เมื่อคนกับรถรวมกันเป็นหนึ่ง เทคโนโลยีจะผสานกับจิตวิญญาณ บนเส้นทางสู่ชัยชนะ เร็วดั่งใจพุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one New Yamaha R15
New Honda Giorno Plus สไตล์โดดเด่นยิ่งกว่า
อัพลุคแฟชั่นให้ล้ำสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus.
รายการ World of Speed นำเสนอโดย จักรยานยนต์พร้อมลุยสู้หน้าฝนมั่นใจกว่า โดยการปกป้อง 3 ขั้นตอน President Wax One ครับมาชมกันต่อครับผู้ชมครับ SC Single Line ครับตอนนี้ ห้ามแซงนะห้ามแซงโดยเด็ดขาดครับ safety car เข้า pit แล้วนี่ จะแซงกันได้ต่อเมื่อหลังเส้นสตาร์เอาแล้วครับ safety car เข้าแล้วครับ เกมการแข่งขันจะเริ่มขึ้นแล้วธงเขียวโบกสะบัดครับต่อเส้นสตาร์ทครับแต่จะแซงกันได้ต่อเมื่อหลังเส้นสตาร์ทเท่านั้นครับโอ้โห เอาแล้วธงเขียวสะบัดปั๊บเข้าไปนั่นละสิใครยังนำ2 3 4ครับจักรพันธ์ ยังนำเหมือนเดิมครับตอนนี้นี่ยังเป็นผู้นำยังไม่จ่าฝูงครับตามมาด้วยภานุพงษ์ภูมิมาคู่นี้ครับ คู่นี้1กับ2ครับอันดับ3ตามมานี่เป็นของใครเอ่ย113ครับวัชรพงษ์ปานสีทองคลาสบีครับ ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่3คันแดงนี่โดยมีณรงค์กรเจริญนะครับ498นี่ ตามมาเป็นอันดับที่4นู่นครับ1 3 4 5ที่5 1 2 3จิรายุสุงามสุภาพครับ อยู่อันดับที่5ขยับขึ้นมาโอ้โห1กับ2นี่ หวาดเสียวครับหวาดเสียวทั้งคู่ครับอีซูทั้งคู่ครับคู่นี้นี่พ่นพิษออกมาพ่นพิษออกมาโอ้โห21ก็โดนควันดำเดี๋ยวโดนควันดำ6 รอบสนามเท่านั้นครับรอบมันน้อยครับรอบมันน้อยอุ้ยสาเต็มมาเลยครับตอนนี้ จักรพันธ์วรรณรัตน์นี่ จ้องตาเขม็งเลยครับสำหรับภานุพงษ์ภูมิมาเกาะท้ายติดมาอย่าลืมสับตะไคร้ให้นายโยนนะครับสับตะไคร้ให้หน่อยปิ้ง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 ขอบพระคุณ World of Speed 9951แล้วก็มาค่ายกรุ๊ป World of Speed Channel ขอบพระคุณกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอบพระคุณมาอย่างสูงกราบแทบเท้าเลยครับเอาละครับตอนนี้รอบสุดท้ายแล้วด้วยตีคู่กันมาเลยตอนนี้จะเป็นของใครอุ้ยอย่างนี้โดนอย่างนี้โดนตรงนี้โอ้โห แต่เลสซิ่งไลน์โอ้โหเสียเหลี่ยมนะครับตอนนี้เรียบร้อยก็จักรพันธ์โดนครับภานุพงษ์ภูมิมาขยับขึ้นเป็นนำจ่าฝูงแล้วตอนนี้ปิดลายได้สวยงามมากเลยทีเดียวนี่ไปพลาดสุดทางตรงนี้เองครับสำหรับจักรพันธ์ โอ้โหไปเปิดขวานิดเดียว โดนภานุพงษ์ ภูมิมาครับ แซงซ้ายขึ้นมาหรือแทงซ้ายขึ้นมาโอ้โหขึ้นนำจ่าฝูงแล้วรอบสุดท้ายแล้วด้วย ขึ้นแล้วหนีเลยครับขึ้นแล้วหนีภานุพงษ์ โอ้โห จักรพันธ์ต้องเอาคืนครับ หลอดซุ้มยางอาซิมนะครับ S1 ครับตอนนี้สาดซ้ายขึ้นมาเวียงขวาแรงๆขึ้นมาอีกทีหนึ่งกำลังจะเข้า S2 ครับ โอ้อย่างนี้ยากครับอย่างนี้ยากแล้วครับถ้าไล่อย่างนี้โอกาสที่จะเอาลำดับที่หนึ่งคืนมาไม่มีเลยครับเข้าโค้งคนหน้า ขวายาวๆแล้วขวาอีกทีครับธงหมากรุกรออยู่ข้างหน้าครับตอนนี้ โอ้โหรอบสุดท้ายจริงๆเสียเลยครับเสียของเล็กๆเสียของ เอาทางตรงมาแล้วครับธงหมากรุกรออยู่ตรงนี้ครับเรียบร้อยครับภานุพงษ์ภูมิมารับธงหมากรุกเป็นอันดับที่1แล้วก็จักรพันธ์พรหมวรรณรัตน์อันดับที่2แล้วก็ตามมาด้วยวัชรพงษ์ปานสีทองอันดับที่3ที่4นี่เป็นของณรงค์กรเจริญนัท แล้วก็อันดับที่5เป็นของจิรยุงามสุภาพครับเรียบร้อยครับนี่คือในรุ่นของ 47-2 Racing Truck Nexter นี่ครับ overall ครับ นี่ครับผลการแข่งขันครับทั้ง5อันดับครับ อ้าวเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
ชีวิตมีสีสัน สปอร์ตมันไม่มีจืด New Yamaha Aerox สีสันมันใหม่ที่สุดแห่งสปอร์ต automatic อัจฉริยะ
ใหม่ All New ADV 160 เครื่องยนต์ 157 cc ESP Plus ท้าทายเส้นทางเมืองสไตล์ SUV Bike All New ADV 160
เบรกอย่างมั่นใจใช้ Run Stop รายการ World of Speed นำเสนอโดย ยางดำเงางาม พร้อมลุยสู้ฝน President แว็กวันโกผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่ กลับมาชมกันต่อครับท่านผู้ชมครับแหมรุ่นนี้ครับ F2 F4 F5 ขับ 2 ขับ 4 ขับ <laughs> หน้าขับหลังครับโอ้โห รวมอยู่นี่ครับขับ 2 ขับ 4 ขับหน้าขับหลังครับในรุ่นของ F2 F4 F5 F2 นี่ขับหน้า F4 นี่ขับ 4 F5 นี่ขับหลังครับนี่คือในรุ่นของคุณอดิศักดิ์มาซอขอบพระคุณครับอดิศักดิ์มาซอครับโตโยต้าเลสซิ่งคาร์ไทยแลนด์ครับ rolling start เหมือนเดิมว่าดูจังหวะครับแดงดับแดงดับแดงดับแล้วโอ้ยกระชากขึ้นมา54ครับอันเดอร์วัฒราชครับ ในรุ่นของ F5 ขับหลังครับขึ้นนำเป็นเจ้าฝูงดอลีรถหมายเลข2โอ้เลข2โอ้โหหมายเลข2ใครเอ้ยสเตฟาน เป็นนักแข่งต่างชาติพระสเตฟานขึ้นอันดับที่2แล้วมีหมายเลข10ธเนศเชิดชูหมายเลข10ในรุ่นของ F4 ขับ4มาเป็นอันดับที่3เอาละ4เอาละ K เอาละ4ขับ4ขับหลังขับหน้า <laughs> ขับเคลื่อนล้อหน้าขับเคลื่อนล้อหลังขับเคลื่อน4ล้อ เหมือนเดิมครับ54ยังเป็นพนักอนุวัฒน์ทราชในรุ่นของขับหลังเนี่ย F4 F5 เนี่ยครับ F5 จะมีคัด A คัด B อีกนะโอ้โหมันจัดกันนักกันหนาอย่างนี้นี่โอ้โหไม่เป็นไรครับเราดู overall แข่งจบเราแยกรุ่นให้ไม่มีปัญหาครับ ลืมสับตะไคร้ให้นายงนะครับขับแรปปิ้ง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 ให้นายงด้วยครับ World of Speed 9951ครับน้ำมันอย่างนี้นี่ แล้วก็ Facebook ของชาลวียง World of Speed Channel แล้วก็มาใครกรุ๊ปนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอบพระคุณ ธเนศเชิดชูขยับขึ้นไปอยู่อันดับที่2แล้วตอนนี้โอ้ยสเตฟานตกไปอยู่อันดับที่3ครับ แล้วไงแล้วไงโอ้โหสเตฟานตกไป4เลยครับตอนนี้หมายเลข2โอ้ยนั่นเห็นเป็นไงเป็น79ปรมะบุญยภูดิตครับขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่4หมายเลข83ครับ โทมัตี้เป็นนักแข่งต่างชาติอีกครั้งหนึ่งในรุ่นของ F4 ขับ4ครับโปมาตี้ <laughs> โปทิโมตี้ขออภัยทิโมตี้ <laughs> ดูง่ายครับขับ2ขับ4ขับหลังขับหน้านี่มันดูง่ายครับรถนี่ โอ้โหแข่งรวมมาแล้วไม่รู้ว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหนแล้วครับตอนนี้คละกันหมดเลยครับตอนนี้นี่แต่มาดูครับธเนศเชิดชูนี่เป็นรถขับเคลื่อน4ล้อ Evo ครับเป็นรถขับเคลื่อนของมิตซูบิชิครับหมายเลข10นี่คันหลังครับ กำลังไล่บี้หมายเลข54ไหวไหมไหวไหม BM ครับคันนี้ขับ2ครับขับ2ครับคันหน้านี่ขับหลังขับหลังครับไม่ขับ2ขับหลังครับโอ้ยไอ้คันนี้ขับ4ขับเคลื่อน4ล้อการก่อโค้งจะได้เปรียบมาสำหรับหมายเลข10ครับจะได้เชิดชู ว่าไงอนุวัฒน์โดนอย่างนี้โดนแน่นอนโดนอย่างนี้ต้องปล่อยครับธนเชิดชูขึ้นนำมาจากฝูงและคันนี้นี่หมายเลข10ครับ โดยมีอนุวัฒน์ตกไปอยู่อันดับที่2หมายเลข54แล้วก็หมายเลข79ปรมะบุญยภูมิกิจครับอยู่อันดับที่3นี่ครับ1กับ2ครับ1กับ2 1กับ2แล้วก็3กับ4ธนเชิดชูนี่ขึ้นมาแล้วหนีออกไปเลยครับตอนนี้รอบซุ้มยางอาซีมา โอ้ยนี่เตฟานจะโดนโทมาตี้ เรียบร้อยไหมเรียบร้อยเลยอย่างนี้เอ้ย racing line เป็นของเซฟาน ไต่เขาขึ้นมาเขาอยู่ครับเตฟานโดนแน่นอนโดนแน่นอนครับตอนนี้พอ racing line นี่เป็นของรถมาอ้าว188จีรายุครับหลุดครับเราหาโชคครับต้องเข้า pit ไป1คันก็จอดครับ ในรอบที่การแข่งขันทั้งหมด10รอบสนามครับโอ้โหไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับเอาพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
New Honda Giorno Plus สไตล์โดดเด่นยิ่งกว่า
อัพลุคแฟชั่นให้ล้ำสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus.
NMAX Max เอาเรื่อง สปอร์ต พรีเมียมเหลี่ยมมุมไหนก็โดนหมดอะ หล่อต้องจัด NMAX เลยดิ
รายการ World of Speed นำเสนอโดย ลุยได้ทุกฝน หมวกกันน็อกใบเจ๋ง ไม่เหม็นอับแว็กวันเฮลเมตสเปรย์ดับกลิ่นหมวกกันน็อก กลับมาชมกันต่อท่านผู้ชมครับ หมายเลข91ครับนี่91นี่กิติรัตน์คามหิตนี่อยู่อันดับที่7ครับรุ่นของ F2 หมายเลข91นี่โอ้ย91ยังไง91อยู่อันดับที่7ครับกิติรัตน์ โคตรมาหิตโคตรคามหิต <laughs> โอ้ยนามสกุล1 2 3ครับ1 2 3มาอีกคันหนึ่งครับสุกิจ ต้นสกิจครับต้นสสิครับหมายรุ่นของ F5A นี่มีหรือคัส A อยู่ท้ายๆเกมครับอยู่ท้ายๆขบวนท้ายๆอยู่กลุ่มล่างครับกลุ่มนี้นี่หมายเลข91กับหมายเลข73นี่หมายเลข188เมื่อกี้มีหลุดไปครับมีหลุดครับ ออกมาใหม่แล้วครับโอ้ยเกือบไปโอ้โห111สถาพรคำพักครับเกือบไปเปะเกือบไปจิ้มเกือบไปเปะครับแหม่เบรกทันเบรกทันไม่มีปัญหาครับ แหม่รอดหมายเลข23ครับมาจากไหน23ไม่ใช่1 2 3เลยครับสกิตตั้นสัตสิครับ นี่กลุ่มหลังกลุ่มหลังนี่โอ้โหไม่มีใครยอมใครกันเลยครับนี่ เป็นรถขับเคลื่อนในรุ่นของ F5 F5 ขับเคลื่อนล้อหลังครับส่วนมากจะเป็นรถยุโรปใช่ไหมส่วนใหญ่ BMW อย่างนี้นี่นิสสันเซฟิโร่นี่เป็นเครื่องขับหลังอ้าว BM ทั้งคู่ เฮ้ยมาพวกเดียวกันมาพวกเดียวกันนี่ครับ3คันหลังนี่ BM กลุ่ม EM อยู่ข้างหลังครับ F5 นี่ อยู่กลุ่มหลังๆหมดเลยครับนี่ ก็มีใครบ้างเลย F5 เนี่ยก็มีหมายเลข4ครับหมายเลข4หมายเลข1 2 3โอ้โหหมายเลข6หมายเลข28หมายเลข111นี่เขาแหละ สถาพรชนพัฒน์นี่ F5 ทั้งหมดครับแล้วก็เซเว่นนักแข่งต่างชาติคันหนึ่งก็ในรุ่นของ F5 สลิดตันสัตสีนี่ก็ F5 เหมือนกันมี F5 ครับหมายเลข2ในเซฟานนี่ ขยับขึ้นมาอยู่โน่นโอ้ยหลุดปังเข้าไปนั่นนะเทกระจาดเลยครับตอนนี้โอ้โหโอ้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 ยพระเจ้าจอดเรียบร้อย เทกระจาดเลยครับหมายเลข6ครับหมายเลข6สเตเว่นไม่น่าทักชื่อเลยไม่น่าทักชื่อเลยเอากลับมาดูตัวกลุ่มหน้าดีกว่าครับตอนนี้สเตฟานพยายามที่จะดับเอาดับขึ้นมาโอ้โหเมื่อกี้อยู่อันดับที่1ตกไปอยู่2 3 4ตอนนี้สเตฟานตกไปอยู่อันดับที่4เลยครับท่านผู้ชมนี่คือผู้นำครับหมายเลข10ครับและรอบสุดท้ายครับรอบสุดท้าย หมายเลข10ธเนศเชิดชูในรุ่นของ F4 แล้วก็ F2 นี่ F4 มีอยู่หลายคันเหมือนกันครับอ้าวเดี๋ยวอ๋อมีหลุดอีกแล้วเซฟานหลุดอีกแล้วโอ้โห ชมนกชมปลานะครับหลุดครับโอ้โหเหลืออีกคันหนึ่งครับฝุ่นตลบอบอวนเลยครับเบอร์อะไรเอ่ยยังไม่เห็นเบอร์ครับฝุ่นจางๆขอให้ฝุ่นห่างไปก่อนขอดูเบอร์หายไปครับรีบมาแล้วเบอร์อะไรก็ไม่รู้หมายเลข188ครับ <laughs> หลุดครับ188หลุดในรอบที่8นี่เองครับโอ้โห ถงหมากรุกรออยู่ข้างหน้าครับสำหรับธเนศเชิดชูเรียบร้อยครับอย่างนี้ถูมาชูมือเรียบร้อยครับอันดับที่1เป็นของธเนศเชิดชูอันดับที่2หมายเลข54อนุวัฒน์ ทศราชครับรับสมัครร่วมประคันที่2อันดับที่3 83ครับ โทมัตี้อันดับที่4เป็นของเซฟานอันดับที่5เป็นของหมายเลข79ปรมะบุญยภูวกิจครับเรียบร้อยครับนี่คือในรุ่นของ F2 F4 F5 Overall ครับ ขอขอบคุณครับผู้ให้การสนับสนุนของเราครับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารถจักรยานยนต์ฮอนด้าโชคอัพ YSS แว็กวันผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่เบรกอย่างมั่นใจใช้รันสต็อปครับรายการ World of Speed เราจะนำภาพมันๆอย่างนี้มาให้ท่านผู้ชมชมกันอย่างจุใจเลยทีเดียววันนี้เวลาหมดแล้วครับผมชาลวีเพชรภูมิธรรมนยงคนตัวดำต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ